สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธูปจากเรียงเบอร์ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่น สาม สอง สี่ บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขชุดสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขชุดสองตัว เจ็ดเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้าเจ็ด อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่นบน สี่ ชุดสามตัว สองหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ศูนย์ ชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ล่างให้เด่น เก้า สี่ตัวมาสองตัว เก้า สี่ แปด เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขสี่ตัวมาสองตัวมาแค่ตัวเดียวคือ เก้า ส่วนเลขสองตัวบน หนึ่งเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ